กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่อง jr spw Channel นะครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมา ทำคลิปกินลูกชิ้นกันนะครับสิบไม้นะครับ ก็คือทุกคนแต่ว่าผมซื้อมาทั้งหมดสิบเอ็ดไม้นะครับ แล้วก็แบบห่างหายจากการกินแบบคลิปกินไปก็แบบยาวนานอยู่ครับพอดีว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับ ทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะแบบ ขยันลงคลิปกันนะครับ ทุกคนก็ ก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับผมไปดูคลิปกันเลย นี่นะครับ ผมก็ได้ซื้อลูกชิ้นมาแล้วนะครับ ประมาณสิบสิบกว่าไม้อะสิบสิบสิบสองไม้เนี่ยทุกคนแบบเยอะมากนี่ครับ มันก็จะมีพวกแบบไส้กรอก ปูอัดแหนมเต้าหู้ อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเนี่ยซื้อมาประมาณนี้นะครับนี่นะครับเราก็เราแบบจะมาเทน้ำจิ้มกันเลยนะครับ ทุกคนแบบเยิ้มๆไปเลย ไม่รู้ว่าน้ำจิ้มมันจะเผ็ดหรือเปล่านะ เทไปเลยจ้าไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าผมกลัวแบบมันเผ็ดเกินกินไม่หมดเนี่ย ประมาณนี้พอนะครับ นี่สีดาน่ากินมาก นี่ใส่ผมหนึ่งที่ทุกคนนี่ก็จะมาเริ่มกินแบบไส้กรอกเลย อืม โคตรอร่อยขอเลยขอเดียว อืม สุดยอดนี่ครับผมได้มีแบบน้ำแบบโกโก้ครับโกโก้ปั่นที่เพิ่งมาซื้อมาเนี่ยมันก็แบบประมาณนี้ครับ ก็แบบกินนะช่วยการแบบเผ็ดนิดนึง ต่อไปนะครับเราก็จะมากิน หวานไปเลยแบบนี้ดีกว่า อืม น้ำจิ้มโคตรเด็ดทุกคนบอกเลย มันแบบมีความเผ็ดนิดหน่อยๆนะของแบบน้ำจิ้มแต่ว่า กินผักเข้าไปนิดนึงคือแบบแหละพอพอดีว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักเท่าไหร่ครับ เช่นแบบผักชีถั่วงอกนี่คือแบบไม่ชอบเลยอะ มีอย่างนึงก็จะซื้อแบบซื้อมาแบบสิบสิบกว่าไม้ไม่จะกินหมดไหมเนี่ยคนเดียวอ่ะอืม ต่อไปเราจะมาลองเต้าหู้กันครับเต้าหู้ อืม อืม อร่อยนะครับทุกคนบอกเลย อยากให้ลองเหมือนเดิม ต้องลอง ลูกชิ้นครับเจ้าเด็ด ผมไม่รู้ว่าลูกชิ้นด้วยนะมันยังแบบมีขายไม้ห้าบาทอีกไหมนะ ที่ผมซื้อมามีบางไม้ห้าบาทบางไม้สิบบาทบางไม้สิบบาทบางไม้สิบสองบาทอืม เนี่ยอย่างเช่นแบบทอดมันเนี่ยก็ประมาณ สิบสองแล้วอะทุกคนแบบชิ้นละสี่บาทแบบของมันแพงมากเลยอะ ก็อืม
อุ้ย
เกินปุยมุ้ย
อุ้ยเกินปุยมุ้ย
อร่อยอะ ผมว่า ทอดมันมาอร่อยกว่าแบบนี้ผมว่า อืม ทอดมันผมว่าตอนนี้ที่ผมกินนะผมว่าให้ทอดมันอันดับหนึ่งอะ คือพร้อมแล้วโกโก้ อืม อืม ขออภัยทุกคน นี่ครับก็คือ วันหยุดนะครับแบบธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรกินก็แนะนำกินลูกชิ้นนะครับทุกคน มันก็แบบเป็นของที่อร่อยเหมือนกันแต่ว่าแบบราคาอย่างห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทเนี่ยแต่มันก็อร่อยเหมือนกัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปกินอะไรหรือว่าทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้เลยนะครับบ๊ายบายคลิปนี้ขอคนไลค์นะครับทุกคนคลิปนี้ขอสองร้อยวิวขึ้นนะครับ